มันมีความจำเป็นในเรื่องของเรื่องต้องใช้ชีวิตไปยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของการ ใช้ฟันเมื่อทำฟันแล้วเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์กับ นะครับก็มองว่า The Dent ก็น่าจะเป็นจุดทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับการรักษา นะครับในอนาคตก็ ผม สมควรนะครับหรืออ้วนบ้านอยู่ที่สมุทรปราการนะครับบางบ่อก็ศึกษาเข้าไปดูใน YouTube นะครับก็ศึกษาว่าในส่วนของที่ ทำฟันที่ไหนบ้างนะครับหนึ่งเขาคือในเรื่องของเรื่องราคา นะครับแล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของ การทำ นะครับเลยก็เข้าไปดูใน YouTube ในส่วนของทาง คุณหมอโชคก่อนที่จะมาที่นี่ก็ไปศึกษาไปสอบถามกับหลายๆคลินิก นะครับประมาณสัก 4-5 คลินิกแล้วก็มาสอบถามที่นี่ก็ถ้าพูดถึงสถานที่ก็พร้อมนะครับ แล้วก็คุณหมอก็เรียกอะไร สอบถามข้อมูลละเอียด นะครับละเอียดแล้วก็ มีการ ตรวจสอบมีการเอ็กซเรย์นะครับทำให้เรารู้ว่า ตัวจุดไหนบ้างที่เรายังมีจุดบกพร่องอยู่ นะครับแล้วคุณหมอก็ให้คำแนะนำในเรื่องของการทำ หลังจากที่เรามาทำแล้วเนี่ยนะครับใส่ฟันไปแล้วเนี่ย ก็เรื่องอะไรก็ทำให้เรามีสุขภาพทางจิตนะครับดีขึ้นนะครับ ก็ในส่วนของคนที่ เรียกอะไร มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลหรือรักษาในส่วนของฟันมันมีความจำเป็นในเรื่องของเรื่องต้องใช้ชีวิตไปยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการ ใช้ฟันเมื่อทำฟันแล้วเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์กับในส่วนของการใช้ชีวิตของเราไปนานๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใคร คิดว่าสุขภาพเรา เนี่ยฟันไม่แข็งแรง เอามาให้คุณหมอเนี่ยช่วยตรวจสอบนะครับแล้วให้คำแนะนำ นะครับเราก็สามารถที่จะเรียก ปรับปรุงกับฟันของเราไปร่วมไปกับหมอได้นะครับวิธีการก็อาจจะต้องรักษาต้องสอบถามกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะสามารถรักษายังไงได้บ้าง ก็จากที่ทำไปนะครับณตอนนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าประมาณสัก3 เดือน4 เดือนก็ถือว่า ยังไม่มีผล อะไรกับในส่วนของการใช้งานนะครับก็มองว่า The Dent ก็น่าจะเป็นจุดทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับการรักษา นะครับในอนาคตก็ ทุกๆคนลองดูนะครับแล้วลองมาสอบถามดูนะครับ